สวัสดีค่ะ ไนน์เอ็นเตอร์เทนไนท์ไลฟ์ในค่ำคืนนี้นะคะ เจอกันกับออนพัทิรา พร้อมมาอัปเดตข่าวบันเทิงไปด้วยกันค่ะ ไม่เสียเวลานะคะ ไปเริ่มอัปเดตข่าวบันเทิงนะคะ ของแพทพาวเวอร์แพทกันก่อนเลย เพราะว่าเขาก็ได้กลับไปในเรือนจำอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ครั้งนี้นะคะไปในฐานะผู้ให้ พร้อมกับการออกมาเปิดใจนะคะ หลังจากที่หลายๆคนเนี่ยก็จับจิ้นกับแม่แอฟทักษอร รวมไปถึงนะคะ การกลับมาพร้อมหน้ากันอีกครั้งหนึ่งกับเพื่อนร่วมวงค่ะ
16 ปีที่ต้องใช้ชีวิตในเรือนจำกลับมาคราวนี้นะคะ ขอทำหน้าที่เป็นผู้ให้ค่ะ นักร้องดังยุค 90 แพทพาวเวอร์แพทที่หอบเครื่องดนตรี สมุดวาดภาพมูลค่าราวๆ 100,000 บาท มอบให้กับผู้ต้องขัง เพื่อสร้างสีสันและพัฒนาทักษะก่อนกลับออกมาใช้ชีวิตเป็นอิสระ นอกเหนือจากหนุ่มแพทนะคะ ก็ยังมีบรรดาเพื่อนร่วมวงเมื่อ 16 ปีก่อน อย่างฟ้า เปรม เจี๊ยบ แห่งวง Power Pat มาร่วมทำบุญใหญ่ในวันนี้ด้วย ซึ่งนอกจากทุกคนจะเตรียมมีข่าวดีในการกลับมารวมตัวทำเพลงอีกครั้งแล้ว สมาชิกในวงยังรู้สึกคิดถึงวันเก่าๆ เมื่อครั้ง Power Pat โด่งดังเป็นที่รักของแฟนเพลงเสมอเลยละค่ะ
ผมดูทุกรายการครับ เวลาแพทไปออกก็คือ ตอนเนี้ยเวลาผมเจอเขาบางทีเหมือนแบบเหมือนคุยกับพระอะ <laughs> คือ เวลาเขาพูดอะไรเงี้ยมันจะใช่ทัศนคติแล้วเหมือนกับทุกคำพูดมันเกิดจากการที่กลั่นกรองก่อนมันไม่แบบพูดแบบส่งๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือช่วงที่เขาคิดว่าวิกฤตของชีวิตเนี่ยเขายังหาโอกาสเจอ คือผมค่อนข้างจะศรัทธาเขาในเรื่องนี้ครับ
ส่วนเรื่องหัวใจที่ล่าสุดหนุ่มแพทถูกจับจิ้นกับคุณแม่สุด strong แอฟทักษอรจนเกิดเป็นแฮชแท็กแม่แอฟ daddy แพทอยากให้มีงานร่วมกัน รวมไปถึงกระแสด้านลบ ที่มองว่าการจับจิ้นกันครั้งนี้คล้ายสำนวนดอกฟ้ากับหมาวัดซะงั้นค่ะ
เฮ้ยผมก็ยอมรับนะผมเป็นหมาวัด <laughs> คือเขาดูสูงมากครับดูสูงมากแล้วเราแบบโอ้โหแบบ ธรรมดาธรรมดามากๆครับครับ
รู้สึกเสียใจไหมกับสิ่งที่มันเกิด
ไม่เสียใจไม่เสียใจไม่เสียใจเลยผมไม่ได้ยึดติดอะไรกับสิ่ง พวกนี้หรอกครับผมไม่ทราบว่ามันเกิดยังไงไม่รู้ใครเป็นคนตั้ง ความคิดตรงนี้ขึ้นมานะฮะแต่คือส่วนตัวผมไม่ได้รู้จักกับคุณแอฟเป็นงานส่วนตัวนะครับก็แต่ว่าก็ทราบว่าเขาเป็น นักแสดงเป็นพิธีกรที่มีคุณภาพคนหนึ่งครับโซเชียลอะไรก็ยังเล่นไม่ค่อยถนัดด้วยแล้วก็ ผมคิดว่าน่าจะเป็น บุคลิกหรืออะไรหรือเปล่าที่คนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันน่าจะมาแมทกันในการ ร่วมงานหรือเล่นละครหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องจินตนาการของแฟนคลับนะฮะ
ซึ่งหนุ่มแพทย้ำนะคะว่าข่าวลือครั้งนี้นอกจากจะไม่มีอะไรในกอไผ่ การโคจรมาร่วมงานกันของทั้งคู่ก็ยังไม่มีการติดต่อเข้ามาในช่วงนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ
ส่วนตอนนี้นะคะจะพาไปฟังความรู้สึกของสาวแซ่บวุ้นเส้นวิริฒิพากันค่ะ หลังจากถูกเมาส์มอยนะคะว่าชอบใช้แอปพลิเคชันแต่งรูป เอ้าสวยขนาดนี้เนี่ยยังโดนเมาส์เลยอะงานนี้เจ้าตัวจะรู้สึกยังไงไปฟังกันค่ะ
สวยขนาดนี้ยังไม่วายมีดราม่าจ้า สาวแซ่บตัวแม่วุ้นเส้นวิริฒิพา ที่ล่าสุดโพสต์ภาพโชว์เอวบางจนถูกชาวเน็ตเข้าไปวิจารณ์ยับ ว่าเอะอะก็ใช้แอป อยากเห็นรูปที่สวยแบบธรรมชาติมากกว่า โดยสาววุ้นออกปากบอกไม่ซีเรียส แค่พอใจที่อยากให้ภาพออกมาดูดีก็เท่านั้นเองค่ะ
ใช้แอปค่ะจะเหลือเหรอคะ <laughs> ใช้แอปหมด แต่ว่าอาจจะแบบใช้มากใช้น้อยอะไรเงี้ย บางคนอาจจะแบบเฮ้ยเห็นรูปเราบางรูปมีแบบ เฮ้ยอันนี้ใช้แอปแน่เลย หรือว่าบางรูปอาจจะแบบใช้ไม่เยอะมากก็แล้วแต่รูปร่างตอนนั้นน่ะหรือว่าถ้าเกิดรูปนั้นมันสวยแต่แบบเฮ้ยมันมีส่วนเกินนิดนึงเราก็ปกติใครๆก็อยากมีรูปที่สวยมาเราก็ต้องตบออกหรือตัดออกไป
อย่างวุ้นเองต้องตบส่วนไหนคะ
มันก็มีค่ะเวลาถ่ายรูปออกมาบางทีมันก็ไม่ได้แบบ มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตบตามที่เราชอบประมาณนั้น
หลายคนสงสัยไงคือดูผอมแล้วหุ่น firm มาก
<laughs> ก็บางคนก็บอกว่าเออเนี่ยไม่ต้องตบมากก็ได้ผอมอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวุ้นก็จะมีแบบเออมันบางทีถ่ายรูปแล้วมันขยายไปนิดนึงอยากให้มันใกล้เคียงตัวจริงมากที่สุดหรือว่าบางคนแบบบอกว่าดูออกนะว่ารูปนี้ตบแล้วก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตัวจริงไม่ได้แบบ แตกต่างมากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าไม่ได้แคร์กับใครที่มองว่าสวยด้วยแอป
<laughs> วุ้นว่าทุกคนตอนนี้ใช้แอปหมดอะค่ะ <laughs> ไม่ทุกคนทุกอาชีพอะใช้หมดเออ
อย่างวุ้นเส้นเองต้องผ่านกี่แอปพอกว่าจะได้ลง
แล้วแต่นะคะถ้าเกิดแบบ รูปสวยอยู่แล้วบางทีใช้แอปถ่ายเลยแล้วก็ลงเลยก็มีหรือว่าบางทีถ้าเกิดใช้กล้องดีๆถ่ายอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องใช้แอปก็ได้
เรื่องรูปน่ะชอบแต่งผิดกับเรื่องหัวใจกับหนุ่มนอกวงการ ขอเก็บเงียบเอาไว้แบบนี้ก่อนไม่รีบร้อนเปิดตัวนะจ๊ะ
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าพี่ฝนนันทกามีเคล็ดลับสุขภาพดีมาบอกไม่อยากให้พลาดกันเลยค่ะ